สุขสบายดีพี่น้องบ่พบพอกับสาวผู้ไทยเลยพี่น้อง หลังจากบ่ได้อัดคลิปลายมือเลยพี่น้องอยู่เหิดตลอดบ่ได้ไปไสมื้อนี้สิพามาเบิ่งมาลงน้องเด้อพี่น้องเด้อนี่มื้อนี้สิพามาลงน้องพี่น้องแต่สาวผู้ไทยบ่ได้ลงเนาะพี่น้องบ่สบาย ฟังเสียงคือสิฮู้เลยเนาะพี่น้องเด้อเพราะว่า แม่เพิ่นกับพี่น้องอยู่เหินค้างเลยพี่น้องเพิ่นมาชิดป้าว่ะชิดป้าอยู่หน้าเพิ่นแล้วก็คอมานำเพิ่นแม่สาวผู้ไทยจะกินออมหอยว่ะก็เลยว่ามาคอมางมหอยอยู่น้องหน้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเลยสาวผู้ไทยก็เลยว่า ติดต่อยหอยตามมานำพี่น้องเลยเพราะว่าเมื่อยอยู่เหินกะคือว่าอะไรอยู่แต่บอนเก่าคือว่าแหละก็เลยคอมานำเพิ่นออกกำลังกายว่าย่างออกกำลังกายว่าพี่น้อง แต่สาวผู้ไทยไม่ได้ลงลงน้ำในลงบ่ได้ว่าเป็นไอพี่น้องไอเบิดคืนเมื่อคืนนี้ค่ะไปไปเบิ้งแม่สาวผู้ไทยที่ใดบ่ไปเบิ้งแม่สาวผู้ไทยงมหอยนะพี่น้องเนาะเป็นไงแล้วได้อยู่บ่แม่หอยน่ะงมอากาศก็หนาวลมแห้งๆพี่น้องก็ยังไข่แล้วมื้อนี้ไข่ก่อนเมื่อวานเมื่อวานแห้งๆกว่านี้อีกพี่น้องลมเริ่มกลับมาลมอีกแล้วพี่น้องเริ่มบดลมหนาวอีก <coughs> โอ้ยไอมาอีกแล้วพี่น้องสาวผู้ไทยแหละลงน้ำบ่ได้กะซันก็สิได้ลงงมนำกันล่ะคันว่าบ่เป็นหยังซื่อขอย่างอ้อมากำลังอันกำลังกายซื่อพี่น้องแต่ว่าลงน้ำบ่ได้ว่ะปลาเพิ่นหันมาซีดเบ็ดพี่น้องเลยแต่แม่สาวผู้ไทยคอมางมหอยว่ะได้พอจังนี้จะน้อยพอเอามืออ้อมกินพี่น้องเลยเบิ่งมาก็มานำ <laughs> มันจะลงอยู่พี่น้องแต่ลงบ่ได้ <laughs> มันก็บ่เลิกบ่เลิกเนาะแม่อย่าลงอยู่แต่ว่าบ่เอาเครื่องก็บ่ได้มาเป้ตัวเองก็บ่สบายแน่ก็เลยบ่ได้ลงหอยนี่หอยแซ่บเลยพี่น้องเลยพี่ก็บ่ได้คมเลยแบบว่า กินได้หมดนะอืมปลาเพิ่นก็ลงมางมนั่นแหละซิดปลาบ่ได้จ้ะพี่น้องงมหอยบาดนี่ซิดปลาบ่ได้จักตัวบ่ปลา
หลายอยู่บ่พี่บ่นี้
อืมซิดปลาบ่ได้ก็มางมหอยต่อบัดนี้ <coughs>
จุงก็บ่เห็นหนู มันจุงของ
อืม เอาไว้เฮ็ดพันธุ์สิจะเอามันก็ยากกันทินตัวนึง
แต่เก่ามันฉันนี่ก็น้องห้วยข้างนะอำห้ำอยู่นี้
อืมมันลายเด้เนาะ
น้อย อือ
มันจะอึดเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยย้องมา
โอ้หลุมขนาด <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย ลมแห้งขนาดพี่น้องเลย งมตาแดดเอามันยังไข่แน่เป็นงมอยู่งมอยู่ห่มมันหนาวพี่น้องลม น้ำก็เย็นเย็นพี่น้อง คือเห็นพี่น้องเลยมาการเขต ปีแล้วน้ำแห้งหมดแถวนี้นะนี่แถวทางนี้นะแห้งหมดเลยทางนี้นะเด็ก
ไม่ใช่ใช่กับเช้าเนาะ
ปีนี้ละ มันบ่แห้งเพราะว่าฝน ฝนตกลาเด้พี่น้องเลยแบบว่า ฝนตกแล้วมันนั่นนะเดี๋ยวมันหนานั้นมันนี่มันบ่แห้งเลยพี่น้องเลยเนี่ยนี่ บ่ได้นั่นเลยปีนี้บ่ทันได้การเขตมีแต่ไปหาเอาปีนี้มันก็ได้แน่หาเขตเลยพี่น้องแต่ละมือก็ไปหาแต่เขตปีเดียวได้ไปการเขตพี่น้องก็ไปการไว้ปีเดียวเนี่ย เบิ่งแห้งหมดแหละแถวนี้นะ นี่ แห้งหมดเลยแถวทางนี้นะปีเดียวนี่นะ แห้งไปจนหดพูน หดพูนเลยลงไปลุ่มพุ่นอีแหละพี่น้องเลย ลงไปลุ่มลุ่มพุ่นอีแหละ แห้งไปบกลงไปจะได้ว่าการเขตได้ปีนี้เนี่ยมันน้ำยังบ่แห้งยังลายอยู่ ก็เลยบ่ทันได้การ เริ่มบด อากาศก็เริ่มมันนั่นแล้วพี่น้อง เริ่มบดแล้ว ลมมาลมแห้ง เพิ่นลงงมสาวผู้ไทยก็ได้แต่ยืนเบิ่ง ได้ลายบ่ปะ เริ่มลงน้อง เดี๋ยวสิไป งมตัวนี้แล้วก็สิลงน้องตัวนี้ลงไปทางพุ่นบ่ได้แล้วพี่น้องเลย ลงไปทางพุ่นมันเลิก เดี๋ยวก็จะงมเล็บเล็บเพียงทั้งนี้ งมเอาหอยพี่น้องเอามืออ้อมหอยกิน
เอ้ยคนนี้กูดู
พันลงมาทางพี่นะบ่ได้พี่น้องเลย เลาะทางพี่บ่ได้ ไปได้ทางนี้ ขึ้นไปพี่ ขึ้นไปทางห้องเลย ลงเลิศ ลงไปลุ่มที่เราก็ได้ เลิกโพดพี่น้อง เบิ่งลงไปทางลุ่มอีพี่น้องเลย นะ น้องลงไปลุ่มไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้องตัวทางลุ่มอีพี่น้องเลย น้องทางลุ่มที่เพิ่นบ่ลง เพราะว่า อันนั้น มันห่มแล้วมันหนาวพี่น้องเลย งมตาแดดละใครแน่พี่น้อง เบิ่งข้าแม่สาวผู้ไทยงมทางถึงไปเลยพี่น้องเด้ งมทางถึงไปลงมาสาวผู้ไทยมาทางพี่ มาทางพี่ อันนี้ก็มาเจอขันน้องพี่น้องเด้ ขันน้องทางถึงเดี๋ยวเฮาสิมีน้องทางลุ่มอีกพี่น้องนี่ น้องทางลุ่มตัวนี้แหละที่สาวผู้ไทยเว้านะมันก็เริ่มบุกลงไปแล้วพี่น้อง ไอ้บังกกมาเคบพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีพี่น้องเลย สาวผู้ไทยจะว่าสิมาเอาเครื่องมาไว้เทงทาพี่น้องเบิ่ง กระตาเอาโอกระตาแม่สาวผู้ไทย เก็บอันนั้นมาพี่น้องมาก็อ้อยเดี๋ยวเจอพี่น้องเบิ่ง ในหน่อไม้เนี่ยพี่น้องหน่อไม้บ่งกำนึ่งแล้วก็มาก็พี่น้องเลย นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องก่อนพี่น้องไปเบิ่งน้องนำกันพี่น้องบัดนี้